รู้จักระบบสำรองน้ำมันเชิงยุทธศาสตร์ ความมั่นคงด้านพลังงานที่ประเทศมหาอำนาจให้ความสำคัญ
Power P กับจิ๊บ ศศิกานต์
อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าพลังงานเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของประชาชนนะคะ รวมไปถึงภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมค่ะ ดังนั้นทุกประเทศในโลกรวมทั้งประเทศไทยเอง จึงต้องมีการจัดหาพลังงานให้มีปริมาณที่เหมาะสมเพียงพอในราคาที่เป็นธรรม โดยเฉพาะในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตค่ะแต่ทว่าประเทศไทยไม่มีแหล่งน้ำมันมากพอที่จะตอบสนองความต้องการการใช้งานด้านนี้ค่ะ เราจึงต้องนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศในปริมาณที่มากกว่า 90% ของจำนวนที่บริโภคกันอยู่ในปัจจุบัน แน่นอนค่ะว่าการที่เราไม่สามารถผลิตน้ำมันได้เองนั้นทำให้เราถูกกำหนดราคาจากกลไกของตลาดโลก ซึ่งส่งผลให้ราคาผันผวนนะคะ ในบางครั้งก็จะเห็นการขึ้นลงของราคาในแบบรายวันเลยทีเดียวค่ะ และหากเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ หรือเกิดความตึงเครียดในภูมิภาคที่มีประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อย่างตะวันออกกลางนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ราคาน้ำมันผันผวนหนักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว ดังนั้นนะคะจึงเห็นได้ว่าประเทศมหาอำนาจหลายประเทศค่ะ ต่างก็มีระบบสำรองน้ำมันเชิงยุทธศาสตร์ หรือ SPR ด้วยกันแทบทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เพื่อทำการสำรองน้ำมันและเตรียมความพร้อมรับมือหากเกิดภาวะวิกฤตค่ะ อย่างประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ทางภาครัฐจะเป็นผู้ดำเนินการสำรองน้ำมันให้มีเพียงพอกับการใช้งานอย่างน้อย 90 วันของการนำเข้าน้ำมันสุทธิเพื่อนำมาใช้ในยามฉุกเฉินหากจำกันได้นะคะ เมื่อครั้งรัสเซียบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบเมื่อต้นปี 2565 ส่งผลให้ในช่วงนั้น ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทางประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะ โจไบเดน ได้ประกาศจะระบายน้ำมันดิบ 1 ล้านบาร์เรลต่อวันเป็นเวลาถึง 6 เดือน จากคลังสำรองน้ำมันเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อบรรเทาปัญหาราคาน้ำมันนอกจากนั้นค่ะประเทศใหญ่ๆที่มีการบริโภคน้ำมันปริมาณมากนะคะ ต่างก็มีระบบสำรองน้ำมันของตัวเองเช่นกันค่ะ อย่างประเทศอินเดียนะคะเป็นประเทศผู้บริโภคน้ำมันรายใหญ่อันดับ 3 ของโลก ในปัจจุบันเนี่ยประเทศอินเดียจะมีหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติค่ะ เป็นผู้บริหารจัดการระบบสำรองน้ำมัน โดยในเฟสแรกนะคะ อินเดียสามารถสำรองน้ำมันได้มากถึง 75 วัน และในเฟสที่2เนี่ยมีเป้าหมายที่จะเพิ่มเป็น 90 วันค่ะส่วนในกลุ่มประเทศอาเซียนนั้นนะคะ การสำรองน้ำมันส่วนใหญ่จะเป็นการสำรองโดยภาคเอกชนหรือโรงกลั่นเป็นหลัก เช่นเดียวกับประเทศไทยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ การสำรองน้ำมันจะอยู่กับฝั่งเอกชนค่ะ โดยกำหนดให้ผู้ค้าน้ำมันต้องสำรองน้ำมันดิบ 6% ของปริมาณการจำหน่าย และให้สำรองน้ำมันสำเร็จรูป 1% ของปริมาณการจำหน่าย ซึ่งโดยรวมแล้วนะคะ ประเทศไทยจะมีการสำรองน้ำมันถึง 7% ของปริมาณการจำหน่าย หรือมีการสำรองน้ำมัน 25 วัน แม้ว่าปริมาณดังกล่าวยังอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ แต่หากเรามองถึงความมั่นคงด้านพลังงานในระยะยาวของประเทศ ก็อาจกล่าวได้ค่ะว่าอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะว่าหากเกิดวิกฤตหรือเกิดสงครามขึ้น ปริมาณน้ำมันที่เอกชนสำรองไว้อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ทางกระทรวงพลังงานภายใต้การนำของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนนี้นะคะ จึงได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการจัดตั้งระบบสำรองน้ำมันและก๊าซเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ เพื่อศึกษาถึงความเป็นไปได้ของการสำรองน้ำมันทางยุทธศาสตร์ โดยคณะนี้ค่ะ เขามีเป้าหมายที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศ และรักษาเสถียรภาพทางด้านราคา ต่อไปนะคะ ประชาชนคนไทยก็จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลค่ะว่าราคาน้ำมันของบ้านเราเนี่ยจะขึ้นหรือลงรายวันเหมือนในอดีตที่ผ่านมาค่ะ และทราบมาว่านะคะ ตอนนี้ทางคณะกรรมการที่ได้รับมอบหมายจากคุณพีรพันธ์ค่ะ ทุกท่านกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อศึกษารูปแบบการสำรองน้ำมัน และศึกษาราคาที่เหมาะสมกับประเทศไทย คาดการณ์กันว่านะคะ ภายในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าค่ะ ก็จะแล้วเสร็จแล้วก็จะได้นำมาเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้พิจารณาได้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าระบบสำรองน้ำมันเชิงยุทธศาสตร์เป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะมาสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน และสร้างความเป็นธรรมให้กับคนไทยในอีกไม่นานเกินรอค่ะพอทราบมานะคะว่าคุณพีรพันธ์ท่านนั่งเป็นประธานการประชุม เพื่อติดตามความคืบหน้าในทุกสัปดาห์ด้วยตัวเองเลยทีเดียวค่ะ
Power P กับจิ๊บ ศศิกานต์